ลูกแพรญี่ปุ่น ผลไม้หน้าตาคุ้นๆ แต่คุณอาจยังไม่รู้ว่ามีดีมากกว่าที่คิด 1. ช่วยระบบขับถ่าย ลูกแพรญี่ปุ่น มีใยอาหารสูงมาก แค่ลูกเดียวก็มีใยอาหารถึง 11%ของที่ร่างกายต้องการใน 1 วัน ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น ใครท้องผูกต้องลองเลย 2. บำรุงหัวใจและต้านการอักเสบ ลูกแพรญี่ปุ่นเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะฟลาโวนอยด์ที่ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด แถมยังช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้อีกด้วยนะ 3. บำรุงสมองและป้องกันอัลไซเมอร์ มีผลวิจัยบอกว่าการกินลูกแพรเป็นประจำจะช่วยป้องกันภาวะสมองเสื่อมและโรคอัลไซเมอร์ได้ เพราะในลูกแพรมีสารอาหารที่ช่วยปกป้องเซลล์สมองของเรานั่นเอง รู้แบบนี้แล้ว อย่าลืมหาลูกแพรญี่ปุ่นมาลองกันนะ อร่อย หวาน กรอบ แถมมีประโยชน์แบบจัดเต็ม ถ้าชอบเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับอาหารและสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Food to Lover ไว้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมยังสามารถรับชมวิธีการปรุงอาหารเมนูต่างๆ ในคลิปยาวของเรา เพื่อดูว่าวัตถุดิบที่มีประโยชน์เหล่านี้นั้น สามารถนำไปทำเมนูอะไรได้บ้างนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปในคลิปหน้าครับผม